มาที่ปราสาทแห่งหนึ่ง อยู่แถวๆสนามบินเก่าครับ ปราสาทนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ตรอเปียงระปือตรอเปียงระปู ศตวรรษที่10ศตวรรษที่10เรามาดูกันว่ามีอะไร ที่น่าสนใจบ้าง ปราสาทสามหลัง ผมเคยมาที่นี่หลายปีก่อน ดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มาดูที่เสาประดับกรอบประตูก่อน ลายลักษณะนี้นี่ศิลปะแบบแปรรูป เห็นเป็นใบไม้ อย่างเงี้ยหนึ่งสองสองใบครึ่ง เหลี่ยมแต่ละเหลี่ยม แล้วก็มี มุกแหวนมุก ไข่ปลา คาด แบบเดียว กับที่ปราสาทแปรรูป สังเกตดูนี่ อันนี้คือเป็น ที่ deposit วางพวกแผ่นทอง แผ่นเงินแผ่นทองใบเงินใบทอง อยู่ใต้ ห้องขับพักเรือ อยู่ใต้ฐานรูปเคารพ เนี่ย อย่างนี้ด้วย เนี่ยเขาจะวางพวก วัตถุฤกษ์เนี่ยวางไว้ตรงนี้ นี่อยู่ข้างใต้ นี่เป็นฐานรูปเคารพ ลักษณะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้เนี่ย เข้าใจว่าเป็นพวก สำหรับศิวลึง Moonstone ปราสาทแห่งนี้มีจารึกอยู่ K690691 ถ้าจำไม่ผิด ทับหลัง หลังกลาง กลางหลังลิง เนี่ยเป็นลักษณะของเกาะแกบ เกาะแกบแปรรูป เนี่ย ลักษณะของเกาะแกบแปรรูปเนี่ย ประมาณนั้น หรืออาจจะบอกว่าเป็นช่วงต้นแปรรูปก็ได้ นี่จารึกอยู่นี่ จะมีจารึกอยู่ เลือนลางมาก ฐานรูปเคารพ จารึกเลือนลางมากเลย จับได้แค่บางตัวอย่างเช่น มาระเตง มาระเตง วยัตตะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ความหมายแล้วครับ แต่เท่าที่อ่านนี่มีเกี่ยวกับการบูชาเพลิง ที่ปราสาทหลังนี้ tower นี้เป็น tower ทางด้าน หลังทางด้านทิศใต้ จะมีจารึกอยู่ทั้งสอง แต่ กรอบประตูฝั่งนี้นี่จะมีอยู่แค่1 2 1 2 3ตรงนี้จะมีแค่3บรรทัด อ่าน ตัวอักษรไม่ออกเหมือนกันเพราะเลือนลางมากแทบจะมองไม่เห็นเลย
ปราสาทตรเปียงโลปือ จารึกที่ปราสาทนี้มีจารึกที่ปราสาทหลังทางด้านทิศใต้กำหนดเลขเป็น K690 และ K691 จารึก K690 นั้นเลือนลางเหลือไม่กี่บรรทัด
เขามีการมาบูรณะเอาไว้แล้ว สังเกตอิฐใหม่ เนี่ยมีการบูรณะ เสริมอิฐใหม่เข้าไป
ส่วนจารึก K691 นั้นก็ยังพอเห็นได้ แต่ว่าก็ไม่ชัดเจนทีเดียว ในจารึก K690 มีผู้แปลไว้แล้ว จะเกี่ยวข้องกับชื่อบุคคลที่อยู่ช่วงกลางๆคริสตศตวรรษที่ 10 และก็มีหลักฐานที่ว่าชื่อตระเปียงโลปือนี้เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ดั้งเดิม ส่วนจารึก K691 มีบอกปีมหาศักราช 924 แปลงเป็นปีคริสต์ศักราช 1002 กล่าวถึงบุคคลชื่อโลมดาน ได้สถาปนาไฟศักดิ์สิทธิ์และบริจาคข้าทาสชายหญิงให้แบ่งกะทำงานกันเป็นแบบข้างขึ้นและข้างแรม มีการถวายข้าวเปลือกต่อไฟศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน อาสมที่ตั้งของไฟศักดิ์สิทธิ์นั้นได้รับการดูแลโดยคนของจันทรปุระระรามผู้เป็นปุโรหิตของเทพเจ้า
ทับหลังศิลปะแบบแปรรูป ชัดเจน ไม่ใจว่าจะเห็นด้านหลัง มีคูน้ำ แล้วก็มีซากปราสาทตรงนี้ด้วย เข้าใจว่าน่าจะเป็นบันได ซากปราสาท กำแพงแก้ว มีกำแพงแก้ว มูนสโตน อัฒจันทร์ มีแนวกำแพงแก้ว โคเชอร์ นึกว่าศิวลึง <laughs> เหมือนศิวลึงเลย นี่ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก